อย่าพลาดซื้อหุ้นสัมปทานเหมือนผม สวัสดีครับ ผมวินหวังนะครับ คุณกำลังฟัง Podcast มีเป็นล้านเลยหรือพี่ Podcast ที่ทำให้คุณพร้อมที่จะจับเงินล้านมากขึ้นด้วยความรู้จากการลงทุนนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมอยากจะแชร์ประสบการณ์หนึ่งของผมครับที่อยู่ในช่วงต้นๆของการลงทุนครับเกี่ยวกับการซื้อหุ้นประเภทหนึ่งครับตามชื่อคลิปนี้ก็คือหุ้นสัมปทานนะครับ หุ้นสัมปทานเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ได้รับสิทธิพิเศษนะครับที่เป็นผู้บริการผูกขาดในธุรกิจนั้นๆในย่านนั้นๆในอุตสาหกรรมนั้นๆจากทั้งทางรัฐบาลครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยหุ้น หุ้นแนวนี้นะครับจะได้รับสิทธิพิเศษสิทธิประโยชน์หรือเรียกว่าสัมปทานจากทางรัฐบาลครับว่าให้เขาเนี่ยเป็นผู้ประกอบธุรกิจนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับบริษัทธุรกิจเกี่ยวกับทางด่วนทางสาธารณะนะครับหรือว่าธุรกิจเกี่ยวกับการน้ำประปาการผลิตน้ำหรือว่าธุรกิจแนวสนามบินอะไรแบบนี้เป็นต้นครับซึ่งจะคล้ายๆกับว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างจะผูกขาดแล้วเขามักจะเป็นเจ้าตลาดแล้วก็ไม่มีคู่แข่งครับข้อดีของหุ้นประเภทนี้ครับก็คือมีความมั่นคงครับมีความมั่นคงมากกว่าหุ้นปกติหรือว่าเจ๊งยากนั่นเองครับเพราะว่ามันไม่มันไม่มีใครมาแข่งไงคู่แข่งเนี่ยไม่สามารถแย่งตลาดได้ไม่สามารถแย่งลูกค้าได้ทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้เดียวที่ประกอบธุรกิจในแนวทางนั้นๆครับทำให้หุ้นสัมปทานเนี่ยค่อนข้างจะขึ้นชื่อในเรื่องของความมั่นคงเรื่องของทางรายได้เรื่องของทางกระแสเงินสดที่จะเข้ามาแบบมั่นคงครับทำให้หุ้นแนวนี้นะครับเป็นที่ถูกอกถูกใจของนักลงทุนหลายคนมากหรือว่านักลงทุนบางประเภทโดยเฉพาะนักลงทุนที่ต้องการความมั่นคงหรือว่าผลตอบแทนจากเงินปันผลนะครับซึ่งหุ้นแนวสัมปทานบางตัวเนี่ยก็มีความโดดเด่นในทางด้านเรื่องของปันผลเป็นต้นนะครับซึ่งตัวผมนะครับในทางด้านการลงทุนในช่วงแรกเนี่ยผมค่อนข้างจะสติ๊กเรื่องของความมั่นคงมากทำให้เงินลงทุนบางส่วนในช่วงต้นครับก็ถูกนำไปซื้อหุ้นสัมปทานเหล่านี้ครับจนกระทั่ง เกิดข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งในการลงทุนขึ้นครับซึ่งณวันนี้ในคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังครับเป็นประสบการณ์ในช่วงหนึ่งของผมในตอนนั้นนะจากความผิดพลาดแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ ในช่วงต้นๆครับผมเข้าตลาดในการเฉพาะซื้อหุ้นรายตัวนะมาในช่วงโควิดครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ทำการคัดเลือกหุ้นทั้งตลาดเลยนะครับเฉพาะหุ้นไทยตอนนั้นนะแล้วมันมีหุ้นตัวหนึ่งครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมคัดเลือกเข้าพอร์ตด้วยหุ้นตัวนั้นก็คือหุ้น ที ที ดับเบิลยู ครับ หุ้น ที ที ดับเบิลยู เนี่ยเป็นหุ้นสัมปทานครับเป็นหุ้นผลิตน้ำประปาหรือว่าเป็นหุ้นคล้ายๆกับแบบเอาน้ำประปาเอาน้ำเอาน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยเอามากลั่นเอามาแบบทำกระบวนการให้สามารถบริโภคได้แล้วก็ส่งตามท่อไปยังบ้านเรือนต่างๆไปยังโรงงานต่างๆแนวเป็นแบบนี้นะครับซึ่งธุรกิจของเขาเนี่ยก็จะเจาะกลุ่มในช่วงของกรุงเทพแล้วก็แนวช่วงของปทุมธานีครับรับผิดชอบในบริเวณนั้นและเขาก็ได้สัมปทานจากทางรัฐบาลที่ให้เขาเนี่ยเป็นผู้จัดจำหน่ายเพียงผู้เดียวในย่านบริเวณนั้นครับซึ่งหุ้นตัวนี้ครับค่อนข้างจะมีชื่อเสียงทางด้านการปันผลมากเพราะว่าผลประกอบการเขาเนี่ยไม่ค่อยจะผันผวนมากครับคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเกิดโควิดอะไรขึ้นเนี่ยคนเราเนี่ยก็ยังต้องการใช้น้ำอยู่ถูกไหมครับแม้ว่าช่วงนั้นเนี่ยโรงงานอาจจะปิดทำให้การใช้น้ำเนี่ยอาจจะลดลงบ้างแต่ว่าในเมื่อ โรงงานปิด แต่ว่าคนงานที่เขาอาจจะไม่ได้ทำงานในช่วงนั้นน่ะ แต่ว่าเขาอยู่บ้านน่ะ เขาก็ยังคงต้องใช้น้ำประปาอยู่ ทำให้ผลประกอบการเนี่ยไม่ค่อยผันผวนมาก แล้วก็ราคาน้ำราคาอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ผันผวนมาก ไม่ได้แบบอยู่ๆไปก็จะถูกลดราคาอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยๆปรับขึ้นตามเงินเฟ้อตามระยะเวลาด้วย ทำให้หุ้นเนี้ยค่อนข้างมีความมั่นคงมาก แล้วก็ที่สำคัญครับ หุ้นเนี้ยจ่ายปันผลเนี่ย คงที่มาโดยตลอดครับ ทำให้นักลงทุนที่ต้องการความมั่นคงและต้องการเงินสดต้องการเงินปันผลเนี่ย หุ้นตัวเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่สนใจในการจะสั่งซื้อนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ซื้อไปยังจำนวนหนึ่งนะครับ ณ ตอนนั้นนะครับ แล้วก็พอเวลาผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ปันผลตามนโยบายของหุ้นที่เขาบอกเลยครับ จนกระทั่งวิกฤตโควิดเนี่ยค่อนข้างจะซาไปครับ ทำให้หุ้นตัวนี้เนี่ยก็มีผลประกอบการดีขึ้นนะครับ หุ้นตัวนี้มันก็ค่อยๆเทิร์นกลับมาจากที่มันลดลงมาในช่วงแรกเพราะว่าตกใจในเรื่องโควิดนะครับ ราคาก็ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆ ผมก็ได้กำไรส่วนหนึ่งนะตอนนั้นครับ จนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งครับ มันมีข่าวว่าหุ้น ที ที ดับเบิลยู เนี่ย มี Market Cap ที่ใหญ่ขึ้น และกำลังจะถูกคัดเลือกไปยัง เซ็ต ห้าสิบ ครับ ทำให้ตอนนั้นเนี่ยราคาเนี่ยเด้งขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ ผมจำได้ว่า อาจจะถึงเกือบๆสิบ บาทเลยนะครับ ตอนนั้นอาจจะถึงแบบ สิบ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะประมาณ สิบสี่ สิบห้า บาทอะไรช่วงช่วงนั้นเลยนะ ณ ตอนนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมีความมั่นคงและมีเงินปันผลที่แน่นอนแล้ว แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ฟื้นตัวจากโควิดแล้ว แล้วถ้าในอนาคตเนี่ยหุ้นตัวนี้มันถูกคัดเลือกเข้าไปในเซ็ตห้าสิบอะ แสดงว่ากองทุนอื่นๆอะกองทุนใหญ่ๆที่ต้องอย่างเช่นกองทุน เซ็ต ห้าสิบ อย่างเงี้ย เออกองทุน Passive เซ็ต ห้าสิบ หรือว่า Active ก็ตามแต่เนี่ยเขาก็จะต้องแบ่งเงินบางส่วนมาซื้อหุ้นตัวนี้เข้าไปในกองอยู่แล้วครับ ทำให้หุ้นตัวนี้เนี่ยก็จะมีสิทธิ์ที่จะมีราคาจะขึ้นอย่างถาวรอย่างมั่นคงขึ้นไปอีก เพราะว่ามีเงินจากกองทุนเนี่ยมาหนุนราคาของหุ้นตัวนี้ในอนาคต ดังนั้นครับผมจึงซื้อหุ้นตัวนี้เพิ่ม ถึงแม้ว่าหุ้นเนี่ยมันจะขึ้น เพราะว่าการรับข่าวเนี่ยไปส่วนหนึ่งแล้วครับ แต่ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยหุ้นตัวเนี้ยก็ยังก็น่าจะเป็นที่สนใจมากขึ้นอีก ทำให้ราคาเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตครับ ทำให้ผมซื้อในราคานั้นซึ่งเป็นราคาที่สูง สูงกว่าราคาตอนแรกที่ผมซื้อโควิดมากครับ ทำให้ต้นทุนผมเนี่ยถูกปรับขึ้นในช่วงนั้นครับ เพราะว่าพอมันเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยต้นทุนผมเนี่ยก็จะสูงขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าผมซื้อในราคาที่สูงถูกไหมครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังมั่นใจครับว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นที่สนใจต่อไปในอนาคตแน่นอน และเงินปันผลเนี่ยก็ยังได้ในอนาคตแน่นอนและรายได้ก็มั่นคงครับ ทำให้ผมซื้องวดนั้นไปนะครับ ทำให้หุ้นตัวนี้เนี่ยก็มีมูลค่าเยอะอยู่ในพอร์ตของผมนะครับผม แต่ว่ายังไม่ใช่ส่วนใหญ่นะครับ แต่พอหลังจากนั้นครับก็เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้นครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ ผมว่าไม่กี่เดือนเออเป็นแค่หลักเดือนเท่านั้นครับ ปรากฏว่าหุ้นตัวนี้ถูกเอาออกจากเซ็ตห้าสิบครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันมีหุ้นตัวหนึ่งครับมาแย่งตำแหน่งครับ มันมีหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยที่จากหุ้นเล็กๆอ่ะอยู่ดีๆเนี่ย Market Cap เพิ่มแบบพุ่งมาเลยครับ และทำให้ถูกเอาเข้าสู่เซ็ตห้าสิบอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นหุ้นที่มีขนาดใหญ่ในอันดับต้นๆของตลาดไทยในเวลาต่อมาด้วยไหมครับ ลองเดาได้ไหมครับว่าเป็นตัวไหน เดลต้าครับ เออ คือถ้ายังไงใครอยู่ในวงการตลาดทุนน่ะ น่าจะรู้ครับว่าเดลต้าเนี่ยมันพุ่งขึ้นแรงแค่ไหน ในช่วงนั้นครับ เดลต้าเนี่ยถูกเอาเข้ารวมไปในเซ็ตห้าสิบอย่างรวดเร็วครับ เพราะว่ามีคนสนใจมาก มีกำไรที่แบบอยู่ดีๆก็ดีขึ้นมา โดยกระทันหันจากอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อะไรแบบนี้ครับ ทำให้หุ้นบางตัวเนี่ยก็ต้องถูกคัดออก ไม่งั้นมันจะเกิน ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ ที ที ดับเบิลยู ครับ ทำให้หลังจากนั้นครับ ราคาของ ที ที ดับเบิลยู เนี่ย ผันผวนลงครับ เด้งลงกลับมา จนต่ำกว่าราคาที่ผมซื้อในตอนช่วงของที่มันกำลังจะเข้าเซ็ตห้าสิบอะ ทำให้ผลประกอบการของผมเนี่ยเริ่มขาดทุนตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาครับ และพอหลังจากนั้นเนี่ย ราคาหุ้นเนี่ยก็ร่วงลงมาเรื่อยๆครับ จากข่าวนี้เป็นอันดับหนึ่งนะ แต่ว่าผมก็ยังคงมั่นใจอยู่ว่าเซ็ตห้าสิบเนี่ยยังไงเนี่ยมันจะต้อง มีการคัดเลือกอะไรตลอดเวลาอยู่แล้วครับ แล้วหุ้นเดลต้าหรือว่าหุ้นหลายๆตัวที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ถูกเข้าไปในคำนวณนะสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องมีการผันผวนก็ต้องมีการคัดออกไปแล้ว ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนั้นนะผมค่อนข้างมีอคติอยู่ว่าเดลต้าเนี่ย ราคาเนี่ยอาจจะสูงขึ้นเกินจริง คนอาจจะสนใจมากเกินกว่าที่มันควรจะเป็นหรือเปล่า ต่อต่อไปในอนาคตเนี่ยราคามันอาจจะลดลงหรือเปล่าเมื่อผลประกอบการของมันน่ะสะท้อนความจริง ตอนนั้นผมคิดอย่างนั้นนะครับ ตอนนั้นผมเลยคิดว่า ที ที ดับเบิลยู เนี่ยมันแบบราคามันเสถียรมันขึ้นมาโดยตลอดอ่ะเออกำไรมันก็ขึ้นมาโดยตลอดตามเงินเฟ้ออะไรเงี้ยถึงจุดหนึ่งอ่ะ ที ที ดับเบิลยู อาจจะกลับเข้าไปในเซ็ตห้าสิบได้ทำให้ผมยังตัดสินใจถือหุ้นนี้อยู่ครับแม้ว่าจะเริ่มขาดทุนเลยนะณตอนนั้นครับพอหลังจากนั้นเนี่ยกระแสข่าวอะไรต่างๆกองทุนเนี่ยก็ปรับเป้าผลของราคาลดลงทำให้ราคาหุ้นเนี่ยถูกเทขายมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งครับก็เกิดเหตุการณ์อย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้คาดคิดมาก่อนพูดง่ายๆก็คือผมไม่มีความรู้ในเรื่องนี้มาก่อนครับ นั่นก็คือการต่อสัญญาสัมปทานครับ ที ที ดับเบิลยู เนี่ย มันมีโรงหนึ่งของ ที ที ดับเบิลยู ครับที่กำลังจะหมดสัญญาสัมปทานซึ่งตอนนั้นผมก็รู้นะว่าสัญญาสัมปทานกำลังจะหมดอ่ะแล้วคนก็ค่อนข้างกังวลครับซึ่งตอนนั้นผมไม่เข้าใจครับว่าคนเขากังวลทำไมเพราะว่า สัญญาสัมปทานตรงนั้นน่ะมันก็ไม่มีใครที่จะมาแย่งทำได้ครับนอกจาก ที ที ดับเบิลยู ณตอนนั้นนะเพราะว่าเขาเป็นคนทำมาโดยตลอดเขาเชื่อมต่ออะไรทุกอย่างแล้วสุดท้ายเนี่ย ที ที ดับเบิลยู เนี่ยก็ต้องเป็นคนได้ต่อสัญญาสัมปทานของโรงนี้อยู่ดีตอนนั้นผมคิดแบบนี้นะครับทำให้ในระหว่างที่ราคามันกำลังลดลงเนี่ยจากข้อกังวลนี้แล้วก็จากการถูกขับออกจากเซ็ตห้าสิบเนี่ยผมก็มีถัวไปเพิ่มเรื่อยด้วยเหมือนกันนะครับจนกระทั่ง ไม้ที่ผมจะลงใน ที ที ดับเบิลยู เนี่ยผมซัดไปจนเต็ม limit แล้วครับเต็มไม้แล้วผมไม่สามารถซื้อในสัดส่วนที่มากกว่านี้ได้แล้วก็ถือเป็นราคาที่เต็มที่ที่สุดที่ผมจะถือได้ในปริมาณเงินที่ผมวางเอาไว้นะครับทำให้ ต่อให้ถัวเข้าไปเนี่ยราคามันก็ลงขึ้นเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆทำให้ผมก็ยังคงติดดอยหุ้นตัวนี้อยู่นะครับ จนกระทั่งข่าวก็ผ่านพ้นไป จนถึงจุดที่การต่อสัมปทานเนี่ยได้ดำเนินเสร็จสิ้นแล้ว ที ที ดับเบิลยู ก็เป็นคนต่อสัญญาได้อย่างที่ผมคิดไว้แต่ประเด็นมันเป็นอย่างนี้ครับ ราคาน้ำที่ ที ที ดับเบิลยู จะขายให้กับทางรัฐบาลเนี่ยเพราะว่ารายได้ของ ที ที ดับเบิลยู มาจากรัฐบาลนะครับเพราะว่าเขาขายน้ำประปาให้รัฐบาลเอาไปส่งให้กับประชาชนนะครับราคาน้ำที่ ที ที ดับเบิลยู ขายให้กับรัฐบาลเนี่ยถูกปรับลงครับปรับลงผมว่าครึ่งหนึ่งเลยถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณครึ่งหนึ่งเลยสิ่งนี้ส่งผลให้ ที ที ดับเบิลยู เนี่ยรายได้ลดลงครับรายได้ไม่เท่าเดิมแล้วก็ส่งผลให้กำไรเนี่ยไม่เท่าเดิม หมายความว่าถ้า ที ที ดับเบิลยู เนี่ยไม่ทำโรงเพิ่มหรือว่าไม่ได้สัมปทานเพิ่มในที่ที่อื่นเนี่ยรายได้ ที ที ดับเบิลยู เนี่ยจะไม่มีวันเท่าเดิมครับถึงแม้ว่าจะปรับด้วยเงินเฟ้อแต่มันก็ต้องใช้เวลานานมากครับทำให้ความหวังของผมเนี่ยที่ ที ที ดับเบิลยู เนี่ยรายได้มันจะค่อยๆเพิ่มตามเงินเฟ้อแต่ว่าอยู่ดีๆมันโดนตัดราคาไปครึ่งหนึ่งเฉพาะโรงนั้นเนี่ยทำให้ ความหวังของผมตรงนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากขึ้นมากครับและมันอาจจะเป็นไปได้ไปไม่ได้อีกแล้วก็ตามทำให้โอกาสที่ ที ที ดับเบิลยู เนี่ยจะมีรายได้เพิ่มจะมีขนาดใหญ่เพิ่มแล้วคนสนใจเพิ่มจนกระทั่งราคามันแล้วก็ขนาดตลาดของมันเนี่ยเพียงพอที่จะกลับเข้าไปใน set ห้าสิบอีกครั้งเหมือนตอนนั้นน่ะมันเป็นไปได้ยากมากเลยครับและที่สำคัญก็คือราคาเดลต้าณตอนนี้อย่างที่ทุกคนรู้ครับมันขึ้นมาแล้วมันก็ไม่ลงครับทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าอุตสาหกรรมเนี่ยมันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ ที ที ดับเบิลยู เนี่ยรายได้เนี่ยมันอาจจะไม่กลับไปในช่วงก่อนหน้าที่มันราคาต่ำๆอยู่แล้วก็เป็นไปได้ครับเพราะว่า รายได้มันอะถึงจุดแล้วแล้วเมื่อมีคนสนใจมันอะเพียงพอแล้วแล้วก็รายได้มันก็ไม่กลับมาทำให้สุดท้ายครับผมก็กลับมาคิดว่า ที ที ดับเบิลยู เนี่ย เราน่าจะลงทุนผิดพลาดเราไม่น่าจะ หวังอะไรให้มันกลับมาได้แล้วนะครับประกอบกับช่วงนั้นเนี่ยหุ้นไทยหลังจากฟื้นตัวโควิดอ่ะมันก็ลดลงใช่ไหมครับเพราะว่าธุรกิจเศรษฐกิจจริงของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปอย่างตามที่เราคิดเอาไว้ตอนที่มันฟื้นขึ้นกลับมานะครับทำให้มันก็มีหุ้นอีกหลายตัวครับที่ผมเล็งไว้แล้วราคามันก็ลงมาจนกระทั่งถึงมูลค่าที่ผมคิดว่ามันถูกแล้วผมจึงตัดสินใจตัดใจครับตัดใจขาย ที ที ดับเบิลยู แบบขาดทุนเลยนะครับผมจำไม่ได้ว่าขาดทุนเท่าไหร่ผมคิดว่าแบบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะแต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือผมกำหนดสัดส่วนเอาไว้ไงว่า ที ที ดับเบิลยู เนี่ยผมให้มันได้เพียงเท่านี้เออมันจะไม่เกินไปกว่านี้แล้วทำให้ผมจำกัดการขาดทุนของ ที ที ดับเบิลยู ได้แล้วก็เอาเงินที่ ขายออกมาครับไปซื้อหุ้นตัวหนึ่งที่ราคาลงมาในช่วงนั้นครับแล้วมันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยหุ้นตัวนั้นเนี่ยก็ ราคาฟื้นขึ้นมากลายเป็นกำไรให้กับผมแล้วก็เกินกว่าที่เสียไปในตอนช่วง ที ที ดับเบิลยู อีกด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็คือความผิดพลาดครับที่ผมไปซื้อหุ้นสัมปทานตัวนี้ณเวลาตอนนั้นด้วยความคิดแบบนั้นนะครับดังนั้นนะครับข้อคิดที่ได้จากเหตุการณ์นี้มันทำให้ผมรู้ว่า หุ้นสัมปทานเนี่ยมันไม่ได้มั่นคงเสมอไปครับเอาจริงๆก็คือหุ้นทุกตัวไม่ได้มีความมั่นคงเสมอไปครับหุ้นทุกชนิดมีความเสี่ยงของมันอยู่ครับ แล้วก็การจัดอันดับดัชนีหรือว่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านตลาดทุนอะไรต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วแล้วก็ไปในทางที่เราไม่อาจจะคาดคิดได้เสมอครับคือเรื่องในตลาดเนี่ยมันไม่มีอะไรที่แน่นอนและมั่นคงเสมอไปครับเราก็ต้องคอยติดตามดูแล้วก็ต้องคอยระวังความเสี่ยงครับโดยเฉพาะเรื่องหุ้นสัมปทานเนี่ยความเสี่ยงที่สำคัญที่ผมเจอมากับตัวก็คือสัมปทานเนี่ยแน่นอนครับว่ามันทำให้เราผูกขาดได้ แต่ว่าราคาที่จะขายในสัมปทานเนี่ยมันก็สามารถจะปรับลดได้ในอนาคตเหมือนกันถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยมีอำนาจต่อรองมากกว่าเราใช่ไหมครับถ้าเกิดลูกค้าของเราเนี่ยเป็นแค่เจ้าเดียวแล้วเราต้องขายให้เขาแค่เจ้าเดียวเท่านั้นแม้ว่าจะดูเหมือนว่าเรามั่นคงครับแต่ว่าเราไม่สามารถกำหนดราคาขายได้ถ้าลูกค้าเนี่ย ตัดสินใจจะไม่ซื้อแล้วเราขายให้เขาแค่คนเดียวเนี่ยแล้วก็ต้องปรับลดโดยเฉพาะถ้าลูกค้าเนี่ยเป็นรัฐบาล นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของแนวหุ้นสัมปทานแบบนี้นะครับผมดังนั้นสรุปคลิปนี้นะครับหุ้นสัมปทานเนี่ยสามารถลงทุนได้ครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจแล้วก็ต้องรู้เรื่องความเสี่ยงของมันด้วยนะครับผมแล้วก็ความผันผวนอะไรต่างๆในตลาดเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้มากกว่าที่เราคาดคิดได้เสมอครับคืออยู่ดีๆใครมันจะไปรู้ล่ะว่าอยู่ดีเดลต้ามันจะพุ่งมาขนาดนั้นน่ะถูกไหมครับณตอนนั้นนะแล้ว การจำกัดความเสี่ยงการกระจายความเสี่ยงการรู้ตัวเองการไม่ลงทุนในตัวตัวหนึ่งเนี่ยมากจนเกินไปเนี่ยก็เป็นวิธีที่ควรจะทำนะครับคือถ้าผมไม่ทำแบบนั้นน่ะผมอาจจะขาดทุนมากกว่านั้นมากๆแล้วก็ได้ครับคือถ้าผมแบบมั่นใจมากๆแล้วก็ถัวไปแบบลงทุนทั้งเนื้อทั้งตัวไปกับ ที ที ดับเบิลยู เนี่ยแม้ว่า ที ที ดับเบิลยู จะเป็นหุ้นที่มั่นคงแล้วราคาลงมาเนี่ยมันก็ลงไม่แบบไม่ถึงขนาดถล่มทลายนะครับ ทำให้เรายังพอมีเงินกลับมาอยู่แต่ว่ามันก็จะเป็นเงินที่ผมเสียไปมากถ้าเกิดผมไม่กำหนดสัดส่วนเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับผมและทั้งหมดนี้ก็คือข้อคิดที่ได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีประสบการณ์ในทางด้านการลงทุนหุ้นสัมปทานหรือแม้กระทั่งหุ้น ที ที ดับเบิลยู ตัวนี้ก็ตามนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่าเรามีความคิดเห็นยังไงหรือว่ามีข้อคิดสอนใจน้องๆนักลงทุนรุ่นใหม่อย่างไรบ้างก็คอมเมนต์กันได้นะครับน้องๆจะได้เลื่อนลงมาอ่านด้านล่างจะได้รับความรู้แล้วก็รับประสบการณ์จากทุกคนเพื่อพัฒนาตลาดทุนของเราเนี่ยให้มีความรู้มากขึ้นนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากไลค์ขอฝากแชร์ฝาก Subscribe นะอัลกอริทึมเนี่ยจะได้เจเนเรตคลิปดีๆแบบนี้กับผู้สนใจต่อไปนะครับสุดท้ายขอฝากนะครับว่า ที ที ดับเบิลยู เนี่ยมันยังไม่ใช่หุ้นที่แย่นะครับผมแค่ผิดพลาดไปจากราคาณตอนนั้นทั้งทั้งนั้นนะครับผม ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่กับ Podcast มีเป็นล้านเลยเลยพี่ได้ใหม่นะครับสวัสดีครับผม